อาณาจักร 100 ล้านเวียร์-เบลล่า เป็นอีกหนึ่งพระเอกแถวหน้าที่ครองใจสาวๆในไทย สำหรับเวียร์ ศุกลวัฒน์ ที่ตอนนี้นอกจากมีงานแสดงและพิธีกรแล้ว หนุ่มเวียร์ยังทำธุรกิจอีกมากมาย ทั้งร้านไก่ทอดเดชา สูตรจากหาดใหญ่ร้านคูเฮาส์ซึ่งเป็นร้านอาหารอยู่ย่านเกษตรนวมินทร์ ร้านตำแหลและร้านผัดไทยที่รังสิต ร้านไวน์ที่อุดรธานีรวมถึงร้านมอเตอร์ไซค์ไทรอัมที่รังสิตฟิตเนส เดอะบ็อกย่านศรีนครินทร์และธุรกิจนำเข้ารองเท้าดูแล้วมูลค่าธุรกิจอาจนับร้อยล้านเลยก็ว่าได้